นี่สิเฮ็ดเมนูตุ๋นตีนไก่เด้อจ้ะ อันนี้ก็หมักไว้ก่อนเด้อจ้ะเด้อ หมักด้วยผงขมิ้นจ้ะแล้วก็ ซอสน้ำมันหอยนะจ๊ะซอสหอยนั่นแหละซอสหอยนางรมแล้วก็ ซอส แม็กกี้พริกไทยจ้ะน้ำตาล นี่คุณผัวบอกกินน้ำเด้อเนี่ย <laughs> คุณชายแดนย่านตีนไก่ <laughs> โอเคจ้ะในเครื่องปรุงไม่แค่นี้จ้ะเอาก็หมักไว้เดี๋ยวทุบกระเทียมซะอีกเด้อจ้ะเด้อน่าจะบัดนี้น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ กระเทียมกับหอมแดงแล้วก็คะน้อเด้อจ้ะเด้อ ใส่คะน้อก้อนลงไปจ้ะคะน้อก้อนรสไก่เด้อจ้ะเด้อ จะใส่กระเทียมลงไป คันมีตะไคร้ยิ่งดีได้จ้ะตะไคร้ใบกูดข่าเสีย มันจะเพิ่มความหอมลงไปอีกเดี๋ยวจะพวกสมุนไพรใส่ละลายจ้ะ แล้วก็ไก่เลยเด้อจ้ะเด้อน้ำเขาเดือดแล้วไก่ที่หมักไว้จ้ะ ไม่ต้องนี่จ้ะ ตุ๋นไปเลยจ้ะ ตุ๋นไปชั่วโมงนึงจ้ะให้เปื่อยๆเด้อจ้ะเด้อจะได้แซ่บๆเป็นชั่วโมงนะคะ น้ำมันยังแห้ง ให้ตีนไก่มันเปื่อยๆจ้ะชั่วโมงหนึ่งโอเคเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะจ๊ะเด้อง่ายๆจ้ะตุ๋นไก่นี่ จ้ะง่ายๆจ้ะวิธีตุ๋นตีนไก่จ้ะตุ๋นไปชั่วโมงหนึ่งนะจ๊ะเด้อ ให้น้ำมันออกรสหวานแล้วก็เค็มหน่อยหนึ่งอะจ้ะ